ย้ายกระเทียมป่ากันจ้า ขุดออกนะคะ อันนี้คือกระเทียมป่า กระเทียมป่านะคะ ย้ายออกเลย ย้ายออกก็ย้ายเข้าป่านะคะสองอย่าง แต่ยังไงก็ต้องย้าย เพราะว่า ไม่ให้เขาอยู่ตรงนี้นะคะ เขามีเพื่อนอยู่เขาขายนู่น กระเทียมป่านี่ ยิ่งมีเขายิ่งเยอะนะคะ เขาขึ้นมาเพียบแหละ สู้ดีย้ายก่อน ห้าต้น เนี่ย เขาขึ้นมาเต็มเลยนะ เนี่ย ขึ้นมาเต็มเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวโมนาจะให้ดู อันนี้คือกระเทียมป่าทั้งหมดเลยนะ ต้นใหญ่มันมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ต้นพวกนี้คือกระเทียมป่าทั้งหมดเลยเนี่ย เขาขึ้นมาเนี่ย กระเทียมป่าพอปลูกแล้วมันขึ้นเยอะ นะคะ เนี่ย เมื่อกี้ป้าโมนาลงขยี้ขยี้ดมดูนะคะ กลิ่นคือกลิ่นกระเทียมป่าเลยแหละ เนี่ย ใบนี้ก็ใช่เนี่ย ใบนี้ก็ใช่ เนี่ย โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม กระเทียมทั้งนั้นเลย ต้องย้าย ย้ายเขาไปอยู่กับเพื่อนเขานะคะ เห็นไหมคะ ลูกเล็กเล็กแดง เพียบ ย้ายนะคะ ย้ายไปอยู่นู่น เพื่อนเขามีอยู่นู่น โอ้ยหอบเลยพี่น้อง นี่ย้ายมาไว้ตรงนี้ เนี่ย โห ขึ้นเพียบ เนี่ยกระเทียมป่าทั้งนั้นเลย เนี่ยก็กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ขึ้นขึ้นเนี่ย โอ้ นะคะเดี๋ยวเดิน เดินไปเอาเพื่อนเขามาวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นที่โครงนะคะ โครงเอาไว้ กางมุ้งให้ผัก นะคะ อืมกลิ่นกระเทียมไหม หึงเลยแหละพี่น้อง กลิ่นหึงเลย คือมันเป็นกลิ่นกระเทียมเลยแหละ เนี่ย อันนี้คือต้นหัวกระเทียมนะคะ อันนี้คือกระเทียมป่า เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราจะมาปลูกตรงนี้ ให้เขาอยู่กับเพื่อนเขาตรงนี้ โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม เกือบได้เรื่องแล้วเห็นไหม อันนี้ก็เป็นดอกนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ของลุง โอ้ ขึ้นเต็มเลยกระเทียม เราคิดว่านางจะไม่ขึ้น ขึ้นมาเพียบ ขุดหลุมอีกสักสองหลุมพอ ต้นเขาใหญ่อยู่เด้อเนี่ยดูต้นเขาดิ ต้นแข็งปักเลยเนาะ จะแก่แล้วนะคะ หมดแล้ว ต้นนี้รากมาจาก โอ้ย คือรากไม้รากต้นไม้พวกนู้นนะเนาะ มันติด เอารากออก เหลือแต่ต้นไว้ เดี๋ยวปลูกไว้ เดี๋ยวพอมันขึ้นเดี๋ยวมาตัดเอาไปกิน อันเนี้ยต้นเนี้ยสองปี นะคะ ต้นเนี้ยสองปีแต่พวกเนี้ยปีเดียว เรียบร้อยค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้คือต้นปีเดียว อันนู้นที่ย้ายมาเมื่อกี้นี่ต้นสองปี แต่ดูเขาแก่แล้ว พี่น้องเนี่ยไอ้ที่ขึ้นขึ้นนี่คือกระเทียมป่าทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย ที่ขึ้นขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย เนี่ย กระเทียมป่าทั้งหมดเลย ป้าโมนาคือจะขยี้ขยี้นี่ น่ะกระเทียม ใบเดียวๆนี่ก็กระเทียม ใบนี้ก็น่าจะใช่กระเทียม มาอยู่ไกลเชียว นะคะ กระเทียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ยขึ้นมาเยอะแยะเลย นะคะ มุมนี้เป็นดอกไม้ลุง อันนี้คือดอกไม้ลุงนะคะ ดอกไม้ลุง นี่ นะคะ ต้นมันตันตายแต่มันยังมีหัว เดี๋ยวเขาก็โตนะคะ ลุงเขาก็จะเอาไอ้นี่มากั้นไว้เพราะว่าต้นดอกไม้ชนิดนี้สูงมาก ดอกบัวหิมะเหรอเขาเรียกดอกบัวหิมะ ใช่ไหมกุหลาบกุหลาบหิมะหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ ไม่แน่ใจ โอเค ป้าโมนาปลูกเสร็จแล้วกระเทียมป่า นะคะ ใครจะมาเก็บใครจะมากิน มาเอาไปเลยนะได้กินเป็นมื้อๆอยู่ นะคะ